วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะให้คุณดูนะว่า Atto สาม มันชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ โอเค จะเริ่มวิดีโอนะครับ เราจะเทียบกับ Model Y นะครับ ที่นี่ใช่ที่นอร์เวย์มันราคาพอๆกัน แต่ว่าที่เมือง Thai มันก็เป็นคนละเรื่องนะครับ แต่ว่าที่คุณเห็นมันก็ Model Y ใช่มันแพงกว่า แต่ว่ามันก็ชาร์จเร็วกว่า Atto สาม ตั้งเยอะเลยนะครับ ร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ แล้วก็ Atto สาม รับประมาณ แปดสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าสังเกตนะว่าอุณหภูมิของแบตเตอรี่ของ Atto สาม นะครับ มันเริ่มต่ำนะ ผมพยายามจะ cool และแบตเตอรี่ให้มันเย็นๆ แล้วก็เราเริ่มชาร์จแล้วอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับที่ผมเจอว่ามันชาร์จแบบเร็วอย่างนี้นะครับ ปกตินะเราจะไม่เจออย่างนี้นะครับ แบตเตอรี่มันจะอุ่นกว่านี้ ถ้ามันอุ่นกว่านี้ ถ้ามันถ้ามันถ้ามันเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ สามสิบห้า องศาตอนเราเริ่มชาร์จนะครับ คุณจะจะชาร์จได้เร็ว แปดสิบห้า กิโลวัตต์ หรือว่า แปดสิบแปด กิโลวัตต์ จนถึงอาจจะเป็นสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันก็จะ overheat นะครับ ตอนนี้มันก็กำลังจะ overheat มันก็กำลังจะ heat แบตเตอรี่นะครับ Atto สามเพราะว่า ผมได้สังเกตนะว่ามันจะไม่เริ่ม cool แบตเตอรี่นะครับ ถ้ามันอุณหภูมิแบตเตอรี่มันต่ำไป อันนี้ผมว่ามันเป็น design flaw มันน่าจะ cool แบตเตอรี่ตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นมันจะรอจนถึง สามสิบเก้า องศาที่ max temp แล้วก็จะเริ่ม cool แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนมันเริ่ม cool นะครับ มันจะ cool ช้าๆก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ ถึงแม้ว่ามันเป็น สี่สิบห้า องศาที่แบตเตอรี่ มันจะเริ่ม cool ช้าๆก่อน แล้วมันก็ค่อยๆเร่งขึ้นเร่งขึ้น มันจะเริ่ม หนึ่ง กิโลวัตต์ cool แล้วก็เป็น สอง กิโลวัตต์ แล้วก็ถ้าเวลาผ่านมานานนะสัก ห้า นาทีเกือบ สิบ นาที แล้วมันรู้สึกนานมากแล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็น maximum cooling ประมาณ ห้า กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่ามัน ramp up ช้ามาก แล้วมันกลายเป็นแบตเตอรี่ overheat นะครับ พอดีว่าคราวนี้ใช่ เราเริ่มตอนแบตเตอรี่มันเย็นเย็นมากแล้วมันก็ดีดีนะแบตเตอรี่มันชอบให้มันเย็นนะครับ มันไม่ชอบให้มันร้อนไปนะครับ แต่ว่าโอเคถ้าเทียบกับคันอื่นนี่ผมก็เทียบกับ Ariya กับ Megane มันไม่มีที่เมือง Thai แต่ว่าที่ยุโรปมันก็มีนะเขาจะเทียบดูว่ารถที่มันราคาคล้ายกัน แล้วก็แบตเตอรี่ก็ใหญ่ๆคล้ายๆกันมันจะเป็นยังไงนะครับ Model Y นี่ก็ชาร์จเร็วสุด แต่ว่า Ariya เริ่มจะใกล้ Model Y ถ้าคุณจะชาร์จชาร์จเยอะนะครับ แล้วก็ Megane นี่มันก็ ก็ที่จริงชาร์จเร็วแต่ว่า Ariya นั่นกำลังจะแซงเลยเพราะว่า Megane มันชาร์จเร็วตั้งแต่แรกแต่ว่าหลังจากสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันเริ่มชาร์จช้า แต่ว่า Ariya ไอ้แต่ว่า Atto สามนี่นะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันเย็นนะมันจะชาร์จแบบอย่างนี้เลยนะ นานแล้วก็ ชาร์จสุเร็วได้นานนะครับ แต่ว่าสังเกตไหมว่าตอนนี้มันไม่รับ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ มันรับแค่ แปดสิบเอ็ด กิโลวัตต์ มันเป็นทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า Atto สามนั้นมันมีกำหนดว่ามันดูดไปได้แค่ สองร้อย แอมป์จาก charger นะครับ แล้วก็ตอนเรากำลังชาร์จรถนะ มันจะมันจะแย่งกระแสนะครับ จากนั้นอ่ะ โอเค ตอนนี้พอดีว่ามันถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันต้องลด มันต้อง throttle เพราะว่า state of charge สูงไปนะครับ แต่ว่าก็จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยครับ เอ่อที่มันไม่รับ แปดสิบห้า กิโลวัตต์เพราะว่ามันมัน มัน cool หรือมันแย่งไปสักสามถึงสี่กิโลวัตต์นะครับ <laughs> แทนที่มันจะ ดึงกระแสเพิ่มเพื่อที่จะ cool แบตเตอรี่แล้วก็อะไรที่มันเข้าไปในที่มัน แบตเตอรี่มันสามารถที่จะรับก็น่าจะรับ maximum speed มันไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นเป็น Leaf แล้วนะ อันนี้เป็น Leaf design จาก สองพันห้า นะครับ ที่ Atto สาม ยังใช้อยู่นะครับ <laughs> โอเคใช่มัน แล้วก็ตอนนี้นะครับ โอเค Model Y ก็ชาร์จเร็วอยู่แต่ว่า Model Y กับ Ariya นี่พอๆกันนะครับ แต่ว่า Ariya ชาร์จเร็วกว่า Model Y นะ ผมก็เคยเห็นนะว่า Tesla มันจะชาร์จเร็วตอนแบตเตอรี่ต่ำแล้วก็ตอนแบตเตอรี่สูงมันไม่ค่อยชาร์จเร็วนะครับ ก็จะดูนะว่ารถคันไหนมันจะไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้มันจะเป็นเหมือนเรากำลังแข่งม้านะครับ โอเคคันไหนมันจะไปถึงก่อนเนี่ย Ariya Ariya เพิ่งจะแซง Model Y แล้วครับหมดแล้วแล้วก็อ๋อแต่ว่า Atto เพิ่งจะแซง Megane นะครับตอนนี้ Atto เป็นเบอร์สองแล้วก็ดีนะครับ Atto มันไม่ใช่ช้า มันไม่ใช่ช้าถูกแล้วนะครับ แต่ว่าคันไหนมันจะไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็นบอล Ariya Ariya ชนะนะครับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ แต่ว่า bonus round ตอนนี้เราจะดูว่ารถคันไหนมันจะไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะครับ โอเค Model Y ก็เกือบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ว่า Atto สามนี่ คงจะสู้ Megane ได้นะครับ Megane นี่เริ่มช้าช้านะครับเนี่ยอันนี้ก็ดีนะครับว่า Atto สามในขนาดเรายังผ่าน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลายคันนะถ้าแปถ้าผ่าน แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเริ่มชาร์จช้ามากนะครับแต่ว่า Atto สามมันก็ยังชาร์จได้เร็วดีนะครับ ยี่สิบเก้า กิโลวัตต์เดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย มันช้าลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็คิดดูสิว่านี่มันเป็นรถจีนนะ Atto สามนะครับไม่ค่อยแพงแต่ว่า performance ดีมากนะถ้าเทียบกับรถคันอื่นนะครับเนี่ยเราก็เทียบตั้งหลายคันเนี่ยนะครับแต่ว่าโอเคดูกันนะ Ariya โอ Ariya เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ Ariya อาจจะชนะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ Model Y นี่สู้ไม่ได้แล้วมีแต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชาร์จช้ากว่า Ariya นะครับ Megane นี่มันมันก็ยังช้าสุดแล้วนะครับมันไม่ได้แล้ว Megane นี่คงจะสู้คันอื่นไม่ได้นะครับแต่ว่า Atto สามเกือบจะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะคิดดูสิ Model Y กับ Ariya นี่ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งนานแล้วนะ Atto สามเพิ่งจะเพิ่งจะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นไรเนี่ย Ariya มันก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตั้งนานเลยรับ ยี่สิบสาม กิโลวัตต์แล้ว Model Y นี่เป็นยังไง Model Y กำลังจะโอ้กำลังจะสู้ Ariya ได้เหรอเนี่ย Megane นี่โอเค Megane นี่ผมหยุดแล้วเพราะว่ามันเริ่มช้าช้าผมก็ไม่มีเวลามันกำลังเช็ดแล้วก็หยุดอ๋อหยุด Megane นะครับแต่ว่า ตอนนี้ Model Y กำลังใกล้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Ariya มันเหมือนกระต่ายใช่ไหมแล้วก็ Model Y เป็นเต่า แล้วเต่ามันจะสู้กระต่ายได้ไหมนะครับ โอ้ Model Y กำลังจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า Ariya ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันกำลังมันกำลังชาร์จนะเนี่ย โอ้ Model Y ชนะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ Ariya ยังไม่เจ็บนะครับ Atto สามก็กำลังจะไปถึงกำลังจะแซง Ariya ไหมเนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นไหมว่า Atto สามมันชาร์จเร็วแค่ไหนอะขนาด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มันยังรับตั้ง สามสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ Ariya นี่แค่ สิบห้า กิโลวัตต์ Model Y Model Y ชาร์จถึง หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Ariya หยุดแล้ว ผมกำลังชาร์จแล้วผมก็เอ้ยฮานี่บอกแล้วก็ไม่ต้องชาร์จเลย จบ ตอนนี้เราแค่ดูว่า Atto สามมันชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ ผมก็ประทับใจนะว่าขนาด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มันยังรับตั้งเกือบ สามสิบสอง กิโลวัตต์เลยนะ แล้วก็จะดู charging curve นะเนี่ย Model Y มันเร็วสุดนะ ร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ คันอื่นนี่ก็ต่ำกว่าแต่ว่า Atto สามนี่ต่ำสุดนะครับ ขนาดแบตเตอรี่ไซส์พอๆกันนะ แต่ว่า Atto สามนี่ชาร์จสะช้าสุดแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมี flat charging curve นะครับแล้วคุณก็จะได้ ถ้ามันไม่ overheat ใช่ <laughs> ถ้ามันไม่ overheat มันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่นะที่ผมมีประสบการณ์ตอนขับ พัน กิโลเมตรหรือว่าอย่างอื่นนะครับ คือเราจะได้เอ่อ fast speed จนถึงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นมันจะ rapid again มันก็จะวุบวุบวุบขึ้นลงขึ้นลงทุกครั้งตอนมันมัน cool down แล้วก็ <laughs> แต่ว่ามันก็โอเค มันก็ใช้ได้นะครับ Atto สามถ้าเราเทียบกับว่ามันราคาเยอะแค่ไหน โอเค พอดีว่าเราไม่มีMegane กับ Ariya ที่เมืองไทย แต่ว่าเอ่อ Megane นี่มันก็เป็นรถยุโรปมันก็จะแพงแน่ แล้วก็เอ่อ Ariya ก็เป็นรถญี่ปุ่น มันก็จะแพงแน่ ก็มีแต่Model สาม Model Y มั้งที่สู้กันได้นะก็โอเค ถ้าถ้าเทียบกันนะว่าราคาของ Atto สามเทียบกับ Model Y มันเป็นยังไงเจ้า Model Y มันดีกว่า แต่ว่า Atto สาม มันก็ยังใช้ได้ใช้ได้ใช่ไหมครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่สวัสดีครับ